การพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมีความจำเป็นสำหรับประเทศในการพัฒนาประเทศไปสู่ฐานนวัตกรรมต่างๆ
จบไปสิบรุ่นเนี่ยมีสักคนหนึ่งทำอะไรขึ้นมาสักอย่างจนกระทั่งได้รับการเสนอชื่อเป็นนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลเนี่ยโอ้ อะไรจะเกิดขึ้นผมฝันนะ
ปัญหาหลาย ๆ อย่าง สิ่งที่เข้ามาวิธีการแก้ไขปัญหา หรือการที่ต้องคิดวิเคราะห์เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับศาสตร์แขนงเดียวถึงจะทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วได้คำตอบ
การศึกษาของไทยของเรานั้นเนี่ยยังเน้นบุคลากรเพื่อออกไปทำงานเนี่ยนะยังไม่ได้เน้นการวิจัยมากนักเนี่ยก็ทำให้ประเทศไทยของเรานั้นเป็นสังคมผู้บริโภค
ปัญหาของประเทศไทยถ้าให้ผมมองก็คือว่าการนำไปสู่การปฏิบัติมากกว่านะครับแนวคิดอะไรต่างๆผมว่ามันค่อนข้างมีพร้อมนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยปตท.ได้ทำมาหากินตั้งโรงงานต่างๆในจังหวัดระยองเนี่ยมากมายเลยแล้วก็ปตท.เจริญเติบโตได้ถึงขนาดนี้นะฮะ ก็ได้อาศัยพื้นที่ระยองเนี่ยเป็นที่ตั้งโรงงานต่างๆก็มีคำถามว่า เรามาใช้พื้นที่ของจังหวัดระยองเนี่ย แล้วชาวจังหวัดระยองได้อะไร
ม สี่ เนื่องจากเป็นปีแรกนะครับเราจะมีวิชาเรียนเราเรียกว่า ไซนอส นะครับ Scientific Inquiry and Nature of Science วิธีการก็คือเขาจะได้เรียนรู้ศาสตร์ต่างๆของทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับเขาจะได้ไปพบคุณครู สาขาต่างๆได้ทำมินิโปรเจกต์เล็กๆนะครับให้เขาเรียนรู้ว่าอ้าวฟิสิกส์มันมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องเคมีมีอะไรเกี่ยวข้องชีวะมีอะไรเกี่ยวข้องนะครับเป็นวิชาพื้นฐานพอม ห้า ปุ๊บเขาก็จะเริ่ม ว่าสนใจด้านไหนโดยการแนะนำของครูเขาก็จะเริ่มทำการทดลองนะครับทำการทดลองตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์พอม หก ซึ่งเป็นปีที่เขาจะต้องจบเข้ามหาวิทยาลัยเขาก็ต้องเขียนรายงานฉบับสมบูรณ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก ที่เกี่ยวข้องกับ STEM นะครับเราก็จะมีกระบวนการที่จะดูแลหรือให้เขาพัฒนาตนเองนะครับ จากม สี่ จนถึงม หก เราอยากให้เขามีทักษะที่จำเป็นอย่างหนึ่งในการศึกษาที่สูงขึ้นนะครับก็คือทักษะวิจัย เราจะนำ skill ทางด้าน Research Oriented Education นะครับเป็น skill ทักษะวิจัยนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก่อนจะจบการศึกษาที่นี่จะต้องทำงานวิจัยอย่างน้อยหนึ่งชิ้นก่อนจบการศึกษาเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เพราะเราจะได้ English skill ไปด้วยนะครับ และต้องนำเสนอ ผลงานนี้ในเวทีนานาชาติด้วย
หลาย ๆ โปรเจกต์เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ problem based learning เพื่อจะบูรณาการความคิดต่าง ๆ ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นการจัดการเรียนการสอน ซึ่งนำมาถึงตัวปัญหา เพราะบางครั้งเนี่ยค่ะเด็ก ๆ ที่จะคิดว่าอะไรมันเป็นปัญหาเองเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดเขายังไม่มี prior knowledge หรือความรู้พื้นฐาน หรือว่าไม่ได้สังเกตอะไรมาก่อนเนี่ยเราพบว่ามันยากในการที่เด็กจะตั้งคำถามที่เป็น problem based learning เองในกรณีนี้เนี่ยก็คือให้เขาได้เรียนรู้ให้เขาได้สังเกตและได้เห็นปัญหา ซึ่งจะเป็นการนำค่ะมามาสู่การตั้งคำถาม ซึ่งสามารถทำโปรเจกต์ในเรื่องของ STEM ต่อได้ด้วย สิ่งที่เราปลูกฝังกับเขาก็คือว่าให้เขารู้จักคิดวิเคราะห์โดยการบูรณาการศาสตร์หลาย ๆ ศาสตร์ ในอนาคตก็อาจจะไม่ใช่เพียงแค่ตัว STEM ก็ได้นะคะ เพราะบางบริบทเนี่ยการแก้ปัญหาอะไรหลายอย่าง หรือโจทย์บางโจทย์เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัฒนธรรมต่าง ๆ ของท้องถิ่นถึงทุกวันนี้ก็เลยมีการพัฒนามาเป็นตัว STEAM นะคะขึ้นมาที่เพิ่มตัว A ก็คือ Art เข้าไปด้วย
อุดมการณ์และเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนของโรงเรียนกำเนิดวิทย์อยู่ข้อหนึ่งนะฮะเราต้องการเห็นนักเรียนโรงเรียนกำเนิดวิทย์เป็นผู้รู้รอบและรอบรู้ นะใช้ภาษาอังกฤษเป็น well rounded นะครับคือต้องรู้ทุกเรื่องนะต้องทราบทุกเรื่องต้องมีประสบการณ์ทุกเรื่องนะครับ
แทนที่จะปริ้นมันออกมานะคะก็ไม่ต้องเปลืองกระดาษอีกต่อไปก็คือใช้ตัวแพลตฟอร์มในการ assign งานให้กับเด็กๆ ซึ่งเด็กๆก็จะสามารถที่จะมาเปิดดูงานที่เรามอบหมาย ซึ่งในนั้นเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะกำหนดเวลาในการส่งงานต่างๆได้ แล้วก็ระบบก็จะบันทึกนะคะว่าเด็กเข้ามาอ่านแล้ว ส่งงานหรือยังส่งเมื่อไหร่ พอเราเรียกตรวจงานเนี่ยเราก็จะสามารถส่ง feedback ให้กับเด็กๆได้ในระบบแพลตฟอร์มได้เลย ซึ่งมันจะเป็นการทำให้เรา communicate กับเด็กนะคะสื่อสารกับเด็กได้ง่ายรวดเร็วชัดเจนมากขึ้นค่ะลักษณะการเรียนรู้แบบนี้นะคะจะเป็นลักษณะการเรียนรู้ที่ไม่ใช่ว่าเราเป็นฝ่ายพูดให้เด็กฟังอย่างเดียวค่ะแต่เขาสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเรา เขาก็สามารถที่จะฝึกวิเคราะห์จากภาพที่เห็นว่ามันน่าจะตรงกับกลุ่มไหนค่ะแล้วก็เขาสามารถที่จะจำแนกแยกแยะได้ว่าสิ่งมีชีวิตเราเห็นอยู่ในระดับไหนเป็นการสร้างองค์ความรู้จากการสังเกตของเขาเอง เปลี่ยนบทบาทจากครูเป็นผู้ให้ ลองเปลี่ยนให้นักเรียนเป็นผู้ค้นคว้าหาความรู้เอง รู้สึกโดยประสบการณ์ของตรงของตัวเองเนี่ยเข้าใจและเห็นด้วยกับลักษณะการเรียนรู้นะคะที่เด็กเนี่ยมีบทบาทมากขึ้นนะคะไม่ใช่ครูเป็นผู้ให้แต่อย่างเดียว เห็นได้ชัดค่ะจากตัวเองด้วยนะคะแล้วก็จากเด็กๆที่เราลองใช้สอนด้วย เขามีความสนุกมากขึ้นนะคะที่เขาจะได้เรียนรู้อะไรด้วยตัวเอง ต้องเปิดใจกว้าง ค่ะว่าลักษณะคำตอบเนี่ยนะคะมีแนวโน้มที่จะไม่ใช่คำตอบเดียว ครูที่จะต้องเตรียมตัวในการในการสอนรูปแบบนี้ค่ะหนึ่งต้องเปิดใจสองนะคะต้องมีความรู้ที่กว้าง ให้รู้ว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้มีแค่ในหนังสือคู่มือครูเท่านั้น
ลักษณะการทำงานของครูก็คือครูจะเป็นคนคอย โคชชิ่งให้คำแนะนำนะครับและเด็กก็ทำงานไปโดยเฉพาะที่ที่พูดถึงคือ STEM อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าถ้าเราต้องการความเชี่ยวชาญจากด้านนอก เราก็ออกไปหาความเชี่ยวชาญออกไปหา expertise จากด้านนอกนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นมหาวิทยาลัยหรือสถาบันวิจัยเช่น จิสด้านะครับที่อยู่ศรีราชานะครับทางด้าน Aerospace เรามีโปรเจกต์ถึงขั้นทำดาวเทียมอย่างเงี้ยถ้าเด็กอยากชอบดาวเทียมชอบภาพถ่ายทางอากาศการติดตามดาวเทียมการทำงานของดาวเทียมเราก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญจากด้านนอกแล้วคุณครูก็คอยเป็น facilitator จัดการศึกษาให้
เราจะพยายามจัดกิจกรรมให้เด็กเขารู้จักตัวเอง ว่าเขาคือใคร เขามีความรักความถนัดความสนใจทางด้านไหนผมมีความเชื่อว่าถ้าเราได้เรียนได้ประกอบอาชีพที่ตัวเองรักถนัดและสนใจแล้วเนี่ยอันแรกเลยชีวิตมีความสุขแน่นอนอันที่สองเนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จสูงสุดในวิชาชีพนั้นแน่นอนนะครับ
การเรียนรู้ทุกวันนี้ไม่ใช่ครูกับนักเรียน นักเรียนม ห้า ที่ทำวิจัย บางครั้งนอกจากจะทำกับนักเรียนทำงานวิจัยร่วมกับเพื่อนในโรงเรียนทำกับรุ่นน้องม สี่ ทำกับรุ่นพี่ม หก หรือแม้กระทั่งครูด้วยกันที่นี่ก็ทำวิจัยก็ทำร่วมกับครู เท่านั้นไม่พอนะครับเราก็จะทำงานร่วมกับอาจารย์มหาวิทยาลัยทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ข้างนอกนะครับทำงานกับนักศึกษา ระดับปริญญาตรีทำงานกับนักศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอกเพราะฉะนั้นความรู้ความรู้หนึ่งงานชิ้นหนึ่งไม่ใช่ว่านี่เป็นของม สี่ ม ห้า ม หก หรือ หรือนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือนักวิจัยเราทำงานร่วมกันทุกคนเป็นคอลลีกเป็นเพื่อนร่วมงานบางครั้งผู้บริหารก็ลงไปนั่งดูนั่งฟังด้วย
ในช่วงที่เราสำรวจเนี่ยเราก็พบว่าก็เป็นน่าเป็นห่วงมีครูที่จำเป็นต้องสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนขยายโอกาสจำนวนเยอะเลยที่ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษมาก่อนพื้นฐานภาษาอังกฤษเขาเองก็ไม่มั่นใจแต่มันมีความจำเป็นต้องสอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเข้าไปก็คือว่า เราต้องช่วยครูก่อน
Skill แรกที่เราให้ความสำคัญก็คือ English skill เพราะฉะนั้นในคลาสเรียนวิชาหลักๆ เราจะใช้ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้น English skill ไม่ว่าจะเป็น English ทางด้านพูด ฟังอ่านเขียนนะครับ การนำเสนอ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ในด้านภาษานะครับ การตอบคำถาม อันนี้อันนี้ skill แรกนะครับ skill ที่สองที่เขาเนื่องจากเป็นโรงเรียนประจำแล้วก็อยู่หอพักที่นี่ เราก็จะฝึก Life Skill ให้เขานะครับ ทักษะชีวิต เพราะฉะนั้นเขาจะฝึกการแก้ปัญหาการอยู่ร่วมกัน การทำงานเป็นทีม จิตสาธารณะ การช่วยเหลือผู้อื่น อันนี้ก็เป็น Life Skill skill สุดท้ายพูดไปเมื่อสักครู่และเกี่ยวข้องกับ STEM ก็คือทักษะวิจัย
ไอ้ที่ได้ จี พี เอ คณิตศาสตร์สี่ ฟิสิกส์สี่ เคมีสี่เป็นเรื่องธรรมดา แต่นั่นเป้าหมายเราสูงกว่านั้นนะสามปีที่นี่ทำยังไงถึงจะสร้างเด็กเหล่านี้เนี่ยให้เขาเป็นผู้ที่จะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินและสังคม ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนั้นผมพูดเสมอๆกับคุณครูนะบอกว่าถ้าเราทำตรงนี้ไม่ได้ ไม่มีประโยชน์เลย
การศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นการศึกษาไม่ได้มุ่งเน้นแบบอุดมศึกษา คือจะสร้างองค์ความรู้ สร้างนวัตกรรม แต่เราจะสร้างคนไปสร้างนวัตกรรม นั่นก็คือคำตอบที่ว่าเราเตรียมคน
ภาคที่จะใช้ผลผลิตจากการศึกษาต้องเข้ามาร่วมเลย ตรงนี้ผมก็มองว่าโดยเฉพาะทางอาชีวศึกษาได้เริ่มมีนะแบบทวิภาคีแบบต่างๆเนี่ยอันนี้จำเป็นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทางภาค เอ็น จี โอ ทั้งหลายแหล่เนี่ยผมว่าเรามาช่วยกันโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาวิชาการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสอนตัวเฉพาะตัวเนื้อหาเนี่ยพอมันมีเรื่องใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะเรียนรู้ยังไงเพราะฉะนั้นเรียนวิธีการเรียนรู้เนี่ยสำคัญที่สุดนะนอกจากตัวเนื้อหาต่างๆแล้วเนี่ยทำยังไงที่จะสอนให้เด็กของเรานะเรียนวิธีการเรียนรู้โลกมันเปลี่ยนแปลงในอนาคตเราสามารถที่จะตามติดตามต่างๆได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเลย